นี่มันนี่มันเกมอะไรเนี่ยเฮ้ย มันคือเกมหุ่นยนต์สู้กัน แล้วก็ชนะ What อะไรเนี่ยฮะ อ่ะอ่ะเอาคอขาดอีก มันเป็นหุ่นยนต์นะ เอาอีกละโอ้ย เรียบเปล่า อ้าวแขนขาด What เออ เดี๋ยว เมื่อกี้มันคืออะไรนะ อืม จะ อ้าว อ้าว เอ๊ะอีกแล้ว ล็อกหัวปะอ้าอ้าขาขาด อ้าวทีนี้ได้ จิ้มจ้วงไปธรรมดาอ้าว จ้วงไปธรรมดาก็ชนะได้แล้วดิ จ้วงธรรมดาก็ชนะได้อีกรอบหนึ่ง What นี่มันเกมอะไรเนี่ย นี่มันเกมอะไรกัน เดี๋ยวนะพัดลมใหญ่มันจะปัดเข้าหรือเปล่าเนี่ย เอาทะลุอีก เอาฟันรัวๆเลยดีกว่าเออชนะอ้าว ชนะซะงั้นอะ ไปดีอ่ะอ้าวเฮ้ย เอออ้าวแพ้ เอาอะไรเนี่ยเฮ้ย เออชนะ กว่าจะได้ เกมนี้มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย อยู่เป็นอันโง่ๆอันหนึ่งแล้วมีบอสไปในด่านเกมนี้ นอกจากเกมโง่ๆอันนึงแล้วก็ตาย ด่านนี้มีบอสไปเนี่ยแบบทุกๆสิบด่านหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ อืออ้าวอ้าวอ้าว อ้าว what อ่ะลองงี้ดู โอ๊ยโดนซะเอง ต้องลองไกลกว่านี้นิดนึงอืมโอ๊ยโอ๊ยเขียนขาดอ้าวอ้าวชนะ อ่านั่นฮะนั่นไงบอสบอสแล้วแบบมีหมวกด้วย จะโอ๊ยโอ๊ยทิม อืมเอา มีดาบเลยเนี่ยโอ๊ยคุณโฆษณาอีกโอ้แล้วมันนี่มันด่านใหม่นี่หว่านั่นแสดงว่านั่นบอสจริงๆด้วย โอ้โหขาขาด จ้วงเข้าไป อ้าวมาหลบอีก มันก็ตรงๆอย่างนี้เลยละกันนั่นไง easy เลยงานนี้ ยัง easy แล้วฝนตกอะไรไหมเนี่ย ไปต่อกันเลย เออ อือนั่นแหละ ไป อืม อืม อีกห้าด่านแล้วสินะ ที่จะถึงปะ จงนี้ได้ไหม เอา เอา เอาตายคู่ เอา โอ้ย เอาชนะ วัด โอ้โห มัน มันโอฮีเฮ้ย อือหือ เอาอีกแล้ว ไหนสิลองทำตามดู เอา อืม ไม่ดูนี้ มันจะปาดประมาณนี้ อืม ไม่โดน งั้นจ้วงตรงๆเลยละกัน อืม อืม ไม่โดนอีก <laughs> ขึ้นไปด้านบนได้ไหม โอ้ย ขึ้นปีนได้ด้วย อ่า มันจะรู้วิธี มันจะรู้วิธี ไปแล้ว ลาก่อน อะไรเนี่ย เอ้า what the f เอื้อ แล้วถ้า อือหือ อือหือ ตายคู อือหือ เต็มเต็ม โอ๊ย ไม่ได้อัดคลิปนานนี่พูดแปลกๆละ อือกว่าจะชนะ โอ้ นี่แน่ เอาง่ายอีก ได้ก็เลยใช้สเต็ปนี้ตามล่ะ เอ้ย เอาได้ เอา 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 อืม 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 เออ เอา คู่ อืม อ้าว อ๋อ ชนะ นึกว่าแพ้ซะละ ว้าว นี่มันอะไรกัน อะ อ้าว นี่บอสเหรอเนี่ย คือตายง่ายมาก มันจิ้มด้านบนเราจิ้มด้านล่าง อ้าว ปึ้ง นั่นแหละเรียบร้อย อ๋อ อ้าว ไหนมันลงล่างแล้วก็ขึ้นบน อีซี่ ว้าว มันลงล่างแล้วก็ลงล่างโดยเหมือนกัน วืดไป เออ อ้าว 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 งั้นจ้วงธรรมดานี่แหละ อ้าว ชนะ บางทีก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยเนาะ อืม ฝนตก เฮ้ย เอางั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเกมนี้ ก็สวัสดี เอ้ย ลาก่อน